นี่นะครับก็มากันชามใหญ่เลย ซดน้ำร้อนๆนะครับโล่งคอเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้ ล้างเล้งนะครับ นี่ครับมาดู เขาก็จะมีไข่ตรงนี้นะครับ ไม่เอานะครับ ตรงนี้ไม่เอานี่นะครับ ไข่เนี้ย ไม่เอาเอาออกดิโถเอ้ย แล้วก็ล้างถูๆนี่ โอเค ดูอีกทีนี่นะใช้ด้ามช้อนเนี่ยขูด ขูดขูดอย่างนี้ รูดลงก็ได้ โอเค นี่ แล้วก็ถูๆนะครับตรงนี้เป็นไข่นะครับทำให้น้ำเรา ขุ่นไม่อร่อย ล้างให้สะอาด เล้งก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่ผิดกระเทียมพริกไทยรากผักชีทุกโขลกลงกันแล้วนะครับอ้าวใส่เลย นี่นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เล้งนะครับ ใส่ตอนน้ำเดือดนี่แหละใส่ลงไป เยอะครับ เยอะครับเล้งวันนี้ทำเยอะเลย ไม่เป็นไรครับ เราตุ๋นยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยยิ่งเปื่อย แล้วเนื้อก็เนี่ยเขาจะร่อนออกจากกระดูกไปเลยนะครับ แล้วก็จะอร่อย นี่โอ้โหเต็มหม้อ ใส่ลงไป โอเค ต่อไปก็จะมาทำที่มะระนะครับมะระมาต่อเลย มะระนี่ก็ ไม่ต้องลดความขมอะไรนะครับ ก็กินเลยกินเลยแหละ ปึ๊บผ่าครึ่ง ก็จะกินขมๆนะครับถ้าไม่กินขมๆก็คงไม่กินมะระหรอกปะโท ขูดออก ขูดไส้ออก นี่แบบนี้ นี่นะครับมาหั่นผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาล้างนะครับ ถูๆ เราถ้าเกิดว่าอยากจะให้รสขมก็คือเอาเกลือมาถูๆถูๆนะครับ แต่อันนี้เราก็ตุ๋นแบบนุ่มๆนะครับ ไม่ขมนะครับ ขมน้อย ผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วก็จะมาผ่าอีกครึ่งหนึ่ง เราจะหั่นเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เนี่ย โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่เกลือ เกลือนี่นะครับ ก็ใส่ไปเลย1ช้อน ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรสก็1ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อน นี่เราก็จะปรุงแบบว่ายังไม่ต้องเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตุ๋นอีก ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็2ช้อน เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะใส่ มะระ มะระใส่ไปเลย เต็มนะครับเต็มครับล้นเลย นี่นะครับก็ เมนูนี้ ไม่ได้มีแต่มะระนะครับยังมีเพื่อนมะระอีกนี่ เพื่อนมะระจะเป็นเห็ดหอมนะครับเห็ดหอมแห้งอันนี้ไปแช่น้ำนิ่มแล้วนะครับใส่เลยตั้งไป โอเค ยังไม่จบยังไม่นี่อีก ผักกาดดอง ผักกาดดองนะครับใส่ทั้งน้ำเลยนะครับใส่ไปเลย อืด นี่ ผักกาดดองใช้2กระป๋องนะครับน้ำไปก่อน ตัวผักกาดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามา หั่น เพราะว่าชิ้นเขาใหญ่ ไหนนี่นะครับชิ้นใหญ่นะครับหั่น ให้เขาแบบว่ากินกันได้บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยว เจอกันชิ้นใหญ่เดี๋ยวว่าหมด1ก้อนเลย นี่นะครับชิ้นเล็กๆหน่อย ไปครับลงกระทะลงหม้อต่อเลย หม้อเล็กไปหน่อยนะครับ หม้อจริงๆหม้อไม่เล็กแต่ว่าซื้อเล้งมาเยอะเกิน นี่ เกียร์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  โอเค เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ ก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อน2 ชั่วโมง ช่วงรอคอแห้ง เดี๋ยวปัก ครบเวลาแล้วเราก็จะมาชิมรสชาติกันก่อน กลมกล่อมร้อน มีรสชาติ เปรี้ยวนิดๆแล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมมากเลยนะครับก็หวานดีนะครับ ไม่ขมนะครับน้ำเนี่ยไม่ขม จัดใส่ชามเลย นี่นะครับ แทะกันเพลินๆนะครับความหวานก็จะมาจากเล้งเนี่ยแหละครับ เล้งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราก็ชามใหญ่เลย นี่ เล้งตุ๋นมะระขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มีเนื้อบ้างไม่มีเนื้อบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนี่นะครับเรามาดูครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ต้นไฟตุ๋นไฟอ่อนนะครับนี่ นะครับ ถ้าเปื่อยกว่านี้ก็คือเดี๋ยวเขาจะร่อนออกจากกระดูกไปเลย นี่แบบนี้นี่ เราก็พอแทะได้บ้าง นี่เห็นป่ะ นี่ ถือว่าโอเคนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเปื่อยๆก็2 ชั่วโมงก็รู้เรื่องเลย รู้เรื่อง ตุ๋นนานๆจนเปื่อยนุ่มนะครับก็คือ ขมน้อย ใส่หอม เราหาให้ครบก่อน นี่คืออะไร นี่ผักกาดดอง มีน้อยนะครับมีน้อย ขออนุญาตครับมือแทะเลย มือแทะไงวะฟันแทะดิ สำหรับใครที่กลัวขมนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ขมน้อยขมน้อย ผมนี่ชอบมากเลย ขมๆอะ แบบว่ามีฟองเลยนะ
คนละขม
ฮะคนละขมอ๋อเหรอ รสชาติก็กลมกล่อมนะครับหอมหวานนะครับใส่เปรี้ยวนิดนึงนะครับก็สุดยอดเลยนะครับถ้าอยากจะให้ทำเหมือนกับว่าเล้งแซ่บนะครับก็ใส่พริกป่น บีบมะนาวนะครับเสร็จแล้วก็เหยาะน้ำปลาใส่ต้นหอมซอยนี่นะครับตักน้ำใส่นะครับตักน้ำใส่แล้วก็คนเขาให้เข้ากันก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เทใส่ในชามเล้งเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็โอ้มาแล้ว นี่ แล้วนะครับนี่นะครับโอ้สีสันนี่คนละเรื่องกับเมื่อกี้นี่เลยนะครับนี่แดงเถือกเลยโอ้แต่ชิ้นนี้นี่เนื้อเยอะนะครับเนื้อเยอะ เนื้อเยอะเอ๊ะทำไมพริกเยอะจังวะเนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้พูดไปนี่มาเร็วจัง พริกเยอะด้วย นี่เลยครับเล้งแซ่บ ก็คือตุ๋นมันธรรมดาแหละ เนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยตุ๋นธรรมดาแต่ได้แซ่บก็เพิ่มเปรี้ยว เค็มเผ็ด ไป เผ็ดร้อนสะใจวัยรุ่น ไปครับไปครับไปครับ โอ้